สวัสดีครับผม โผดโพแห่งครับ ซื้อแต่เลขตัวเก่ากะรวยแล้ว นี่คือเป็นคำพูดของพ่อเซียน พ่อเซียนครับฉายาคนถูกเลขสามตัว ฉายาเนาะก็คือเขาว่า ถูกเลขหมดปีจนรวย นี่คือหลายๆคนครับเขาว่าเนาะจริงๆแล้วแกรวยไหมแกก็พอมีกระตังครับในการถูกเลขเนาะ คนนี่ยังครับชื่อเลขตัวเก่าๆกันรวยอะไรคนมา คือแกเคยฝันได้เลขหกศูนย์สามเนาะฝันเกี่ยวกับว่าพระตายเนาะแกก็ตีเลขหกศูนย์สามครับมันก็มาออกตัวเลขตัวเก่าใช่เลย ซึ่ง พ่อเซียนครับแกก็มาถูกเลขไหมแกก็บอกเนาะแกบอกบอกกันกับผมไปแหละ โอ้ย ถ้าหูว่านี่ซื้อแต่เลขตัวเก่ากันรวยแหละผมมา แล้วผมก็ถามว่าสรุปว่าถือบ่ ถือนะมันถืออยู่แต่มันถือบ่หลายผมมา ไผก็สิคิดว่ามันจะออกแต่ตัวเก่าตัวเก่าแท้ คนเฮามันสิบ่ฝันไปหน้าบ่มันสิบ่ได้เลขไปหน้าบ่มันเป็นหยังออกแต่เลขเก่าๆนี่คือคำพูดของพ่อดีผมเลยถามว่างวดเมื่อกี้ถือหลายบ่ครับมันก็ถืออยู่แต่มันถือบ่หลาย ก็บ่คิดว่ามันสิออกเลขตัวเก่าระว่า งวดนี้ครับพ่อดีโอ้พ่อดีพ่อเซียนครับแกฝัน แกฝันต่องวดเลยครับ หลังจากที่ว่าถูกหกศูนย์สามแล้ว แกก็ซื้อเลขกลับไปกลับมาอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับคนเขาจะมีโชคเนาะซื้อยังไงก็ถูก ก็คือไม่ว่ากันครับว่าคนเท่าอ่ะ บางเทื่อครับ ก็ซื้อแต่เลขตัวเก่าๆตัวเดิมมันก็ทำให้เรา บ่ต้องเสียเงินเสียเงินหลายซื้อเลขแต่ว่าพ่อดีครับแกเป็นเป็นคนโอ้พ่อเซียนครับแกก็บอกว่าแกกับประมาณนี้แหละซื้อเลขครับบ่ได้มีหยังหลาย แกก็ชอบเลขสามตัวเนาะคือคนที่ชอบเลขสามตัวครับแกก็ซื้อประมาณนี้แหละ มันก็บ่ออกใกล้ดอกจากนี่ดอกมันก็บ่ออกห่างจากนี่ดอกแกก็พูดประมาณนี้ครับงวดนี้ครับ พ่อเซียนครับแกก็บอกเลขแค่ไม่กี่หางครับงวดนี้ครับ คือ งวดนี้ครับแกบอกว่าผีอ่ะ พาไปขึ้นขึ้นบ้านเก่า ผีพาพ่อเซียนไปขึ้นบ้านเก่า ปกติครับ คนเท่าอ่ะ ต้องไปขึ้นบ้านใหม่ไงบ่ แต่งวดนี้ ฝันงวดวันที่สิบหกมีนาเนี่ยพ่อเซียนแกบอกว่าผีน่ะพาพ่อเซียนไปขึ้นบ้านเก่าพ่อเซียนก็เลยงงว่าเอ้า บ้านมันก็เคยขึ้นไปแล้ว เป็นหยังคือต้องมาขึ้นอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าในความฝันเนี่ยคือพ่อเซียนครับ แกไม่รู้ครับว่าคนนั้นครับแกเสียชีวิตไปแล้วครับแต่จริงๆนี่คือพ่อเซียนแกรู้อยู่ว่าคนนั้นคือเสียชีวิตไปนานแล้วแต่ในความฝันคือเหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมไม่รู้ว่าเขาตาย ก็เลยงงแค่ว่า บ้านหลังเนี่ยมันเคยขึ้นไปแล้วเป็นยังขึ้นมาขึ้นอีกรอบใช่ไหมในความฝันแกก็คิดกับเพื่อนประมาณนี้ครับแต่ว่าเพื่อนก็ไม่ตอบอะไรครับแค่บอกว่าพ่อเซียนว่า พาไปขึ้นบ้านเก่า แค่นั้นครับในความฝัน ผมเลยถามว่าพ่อฝันแบบไหน แกก็พูดความฝันสั้นๆครับ บอกแค่ว่า ผีอ่ะ ผีอ่ะคนหูจักน่ะ พาพ่อ ไปขึ้นบ้าน ซึ่งบ้านแล้วนั่นก็เป็นบ้านเก่าที่ว่าเขาเคยขึ้นไปแล้วล่ะก็เป็นบ้านเขาล่ะที่จูกับพาเฮาไปขึ้นบ้านจังได๋เนาะ คนก็เต็มบ้านนะครับในความฝันคนเต็มบ้านเลยก็พากันกิน ลาบเลือดก้อยซอยแซ่ครับเต็มบ้านเลยคนเยอะแยะครับบ้านซึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้นครับข้างล่างนี่โล่งกว้างข้างบนน่ะจะเป็นไม้ คนเนี่ยจังมาใส่ครับเยอะมาก พ่อเซียนก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่ว่าไปร่วมงาน พ่อเซียนก็ยังงงครับก็ยังถามตัวเองในความฝันว่า หมอนี่มันจะขึ้นยังดุแท้น้อม งวดก้อนก็ขึ้นละงวดนี้ก็ยังมาขึ้นบ้านเก่าเฮ็ดหยังอีกล่ะบ่เคยขึ้นบ่คือมาขึ้นอีกแล้ว ซึ่ง แกก็ฝัน หลังจากนั้นครับว่าแกก็แกก็จำได้ว่า เขาเนี่ยเตรียมผ้าเข่ามาให้แกกินครับซึ่งคนอื่นเขาจะกินรวมกันหมดเลยนะแต่ว่า ในความฝันเนี่ยคือ เจ้าของบ้านครับเขาถือถาดครับแล้วก็เอาข้าวเอาแกงเอาลาบต้มก้อยครับเดินใส่ถาดครับมาให้พ่อเซียนกินคนเดียวครับ คนอื่นเขากินสี่หาคนครับถาดหนึ่งแต่ในความฝันคือพ่อเซียนแกกินคนเดียวครับหนึ่งถาด พ่อเซียนแกก็แสบปานนั้นแล้วว่าซั่น ของมันบ้านนอกเนาะของบ้านนอกครับลาบต่อยซอยแซ่ครับมันเป็นของพื้นบ้านแบบบ้านนอกที่ต้องมาอยู่แล้วครับพ่อเซียนกินคนเดียวครับ อย่างอิ่มอย่างแสบเลย แกอยากจะถามว่าเป็นอย่างคือถึงขึ้นบ้านเก่า แกพยายามจะถามครับแต่คำพูดอ่ะไม่ได้ออกจากปากพ่อเซียนครับ เหมือนกับเฮาคิดเฮาคิดได้ แต่คำพูดมันออกจากปากไม่ได้พ่อเซียนแกบอกอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นครับแกก็ไม่สนใจครับแกก็นั่งกินข้าวกินข้าวจนอิ่มครับ พอกินข้าวอิ่มแล้วปั๊บแกว่า หนังตาแกหย่อนเนาะแกกินข้าวหลายครับแกง่วงแกก็เลยหลับปุ๊บพอหลับปุ๊บตื่นขึ้นมา แกก็ตื่นขึ้นเลยครับ แปลกแฮงเหมือนเหมือนจะฝันซ้อนฝันนี่แหละแกว่าอุ้ย ถ้าหากว่าในความฝันเนี่ย บ่นอนนะก็คือจะได้ขึ้นไปในบ้านแล้ว แต่ว่าพ่อเซียนก็อยู่บริเวณบ้านหลังนั้นนะครับในความฝัน โอ้เสียดายเนาะว่าซั่นว่าบ่เสียดายเด้บ่ได้เข้าไปนี่คือบ่ได้ขึ้นไปบนบ้านว่าซั่นแต่ว่านั่งกินข้าวน่ะอยู่บริเวณอยู่บริเวณรอบบ้านนั่นแหละแกว่า ซึ่ง พ่อเซียนครับแกตีเลขครับบ้านหลังนั้นครับแกจำได้เนาะว่าเป็นเพื่อนเป็นคนที่รู้จักพ่อเซียนนะครับ บ้านเลขที่ที่พ่อเซียนครับ แกไปในความฝันที่ว่าผีครับพาพ่อเซียนไปคือบ้านเลขที่คือแปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสี่นี่ครับคือบ้านเลขที่ที่ว่าพ่อเซียนแกไปในความฝัน ส่วนตัวเลขครับที่ว่าพ่อเซียนแกซื้อครับ ก็คือมันมีหกศูนย์สาม หนึ่งในนั้นมันก็จะมีหกศูนย์หนึ่ง แล้วก็หกศูนย์สี่ นี่คือพ่อเซียนที่แกจะตามครับ เม็ดเดียวครับในความฝันก็คือแปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสี่ครับนี่คือเลข บ้านเลขที่แหละนะครับคือแปดเจ็ดสี่ หรือว่าผู้ใดจะซื้อเลขศูนย์ติดนำกันได้เนาะเพราะว่าบางครั้งนะครับเป็นผีเนาะอาจจะเป็นแปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ ก็เป็นได้ ผมถามว่า แปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์เนี่ยมาจากไสพ่อเซียนแกบอกว่า แกไปบ้านหลังนั้นแล้วก็ผีน่ะพาพ่อเซียนไปผีเป็นเจ้าของบ้านก็คือเลขศูนย์ แต่หากว่าเฮามักเลขศูนย์เราเฮาก็จับเลขศูนย์ใส่ ในเลขสามตัวนี้ก็ได้เพิ่นว่า อย่างเช่นว่าบ้านเลขที่ตัวเดียวเลยคือแปดเจ็ดสี่ ถ้าหากว่าจะซื้อเพิ่มเติมก็คือเป็นแปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ ก็ได้แกบอกงี้ครับนี่คือเลขพ่อเซียน ผมอาจจะเขียนตัวเล็กๆลงให้ก็ได้ครับแต่ว่าผมจะไม่ได้เขียนใหญ่เนาะเพราะว่ามันจะกลายเป็นเลขหลายตัวนะ อันนี้คือพ่อเซียนแกพูดได้ส่วนใหญ่ที่ว่าถูกเลขสามตัวนี้คือพ่อเซียนแกเป็นคนตีเลขนะครับตีเลขแล้วเลขมันเข้า แต่ว่าเลขพ่อเซียนแกตามครับแกบอกว่าไอ้หกศูนย์สามนี่มันออกอยู่หมดปี งวดนี้ก็ลองซื้อหกศูนย์หนึ่งกับหกศูนย์สี่บ้างเนี่ยงวดนี้แกบอกอันนี้คือเลขที่ว่าพ่อเซียนให้ตามดูครับ แต่ถ้าเป็นเลข เลขของฝันคือแปดเจ็ดสี่คือเลขหางเดียวเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นผีก็คืออาจจะใส่แปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ ก็ลองดูครับ สุดท้ายยังครับเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่ความฝัน จะออกหรือไม่ออกก็คือไม่รู้ครับแต่ว่าพ่อเซียนแกบอกว่าซื้อเลขตัวเก่ากะ จนรวยแค่ว่า นะครับลองมือครับสิบหกมีนาหกเจ็ดเพื่อจะถูกเลข ได้เงินก่อนยังไงเหมือนกับพ่อเซียนครับ อยากโชคดีเด้เนาะอยากถูกเลขประมาณว่า สามตัวครับ แบบจังๆนะครับแบบจังๆนี่คือสิว่าโอ้ยคือสิแบบมีแห้งเลยครับลองดูงวดนี้ครับสิบหกมีนาคมหกเจ็ดขอให้ครับโชคดีมันๆ